สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นข้อมูลจากกระทู้สนทนาออนไลน์เกี่ยวกับเอ่อยานสำรวจใต้น้ำ ROV Hercules นะคะ ที่บังเอิญไปเจอกับวาฬตัวหนึ่งเข้าที่ความลึกเกือบเกือบหกร้อย เมตรใต้ทะเลเลย
ครับ เป็นกระทู้ที่มีข้อมูลกับความคิดเห็นน่าสนใจเยอะเลยนะครับ จากคนที่เออชอบเรื่องโลกใต้ทะเลลึก วันนี้เราก็เลยจะมาลองเจาะลึกดูว่ามีเกร็ดอะไรน่าสนใจบ้างจากการเจอกันครั้งนี้ แล้วก็ทำความเข้าใจวาฬชนิดนี้กันมากขึ้นครับ
ดีเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ภาพที่เราเห็นก็คือวาฬตัวใหญ่ ๆ เลย ค่อยๆว่ายเข้ามาใกล้ๆยานในที่มืดๆ ในกระทู้เขาเรียกชื่อมันว่า Cachalot เออมันคือตัวอะไรอะคะ
อ๋อครับ cachalot ที่เขาพูดถึงกันเนี่ยจริง ๆ แล้วก็คือชื่ออีกชื่อหนึ่งของเอ่อวาฬสเปิร์มหรือ sperm whale ที่เรารู้จักกันดีนั่นเองครับคำว่า cachalot เนี่ยมาจากภาษาโปรตุเกสแปลตรงๆ ก็ประมาณว่าหัวโต ซึ่งก็ชัดเจนเลยนะครับ บอกลักษณะเด่นของมัน ชื่อนี้ก็ใช้กันหลายภาษาเลยครับ ทั้งสเปน ฝรั่งเศส หรือเดนมาร์กก็มีคำคล้ายๆกัน
อ๋อ อย่างนี้นี่เองค่ะ ในกระทู้ก็มีคนบอกว่าเออชอบชื่อคาชาลอตมากกว่า แล้วก็แบบแปลกใจนิดหน่อยที่เพิ่งรู้ว่าเป็นวาฬสเปิร์มตัวเดียวกัน แล้วการที่ ROV ไปเจอที่ความลึก ห้าร้อยเก้าสิบแปด เมตรนี่ เออมันธรรมดาไหมคะสำหรับวาฬชนิดนี้
อืม ถ้าเทียบกับความสามารถจริง ๆ ของมันนะครับ ความลึกเกือบ หกร้อย เมตรนี่ถือว่าเอ่อค่อนข้างตื้นเลยแหละครับ ปกติแล้ววาฬสเปิร์มเนี่ยจะดำลงไปล่าเหยื่อลึกกว่านั้นมาก ประมาณ สองพัน เมตร แล้วก็เคยมีบันทึกด้วยนะครับว่าพบมันได้ลึกถึง สามพัน เมตร
สามพัน เมตร โห ลึกมากเลยนะคะ นั่นแรงกดดันมหาศาลเลย มันอยู่ได้ยังไงคะ แล้วเออมันลงไปทำอะไรลึกขนาดนั้นคะ
น่าทึ่งมากครับสำหรับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม คือการปรับตัวทางสรีรวิทยานี่ต้องสุดยอดจริง ๆ ส่วนใหญ่ที่ลงไปลึกขนาดนั้นก็คือไปหาอาหารนะครับ อาหารหลักๆของมันเลยก็คือหมึกยักษ์หรือ Giant Squid ซึ่งเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลที่ลึกมาก
หมึกยักษ์เหรอคะ มีหลักฐานอะไรมายืนยันเรื่องนี้บ้างคะ
ๆ มีครับ หลักฐานที่ชัดเจนก็คือ รอยแผลเป็นเยอะมากที่พบบนตัววาฬสเปิร์ม เขาเชื่อกันว่าเป็นร่องรอยจากหนวดหมึกยักษ์ตอนที่มันเอ่อต่อสู้กันระหว่างการล่านะครับ
โห ถึงจะบอกว่าเป็นการต่อสู้ที่เหมือนวาฬแค่หาอะไรกินเล่น ๆ แต่หมึกยักษ์ก็คงสู้สุดชีวิตเหมือนกันนะคะ ว่าแต่ทำไมหมึกยักษ์ต้องลงไปอยู่ที่ลึกๆอันตรายแบบนั้นด้วยล่ะคะ
ครับ ในกระทู้ก็มีการวิเคราะห์กันน่าสนใจนะครับว่า นี่อาจจะเป็นผลจากสิ่งที่เรียกว่า การแข่งขันทางอาวุธในทางวิวัฒนาการ คือเพื่อหนีผู้ล่าอย่างวาฬสเปิร์มหมึกยักษ์ก็เลยต้องปรับตัวลงไปอยู่ในน้ำที่ลึกขึ้นเรื่อยๆ ที่ที่ผู้ล่าตามไปได้ยากกว่า เป็นกลยุทธ์เอาตัวรอดในทะเลลึกครับ
อืม การปรับตัวที่แบบสุดขั้วมากๆเลยนะคะ พอนึกย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นของวาฬก็น่าสนใจ ในกระทู้ก็มีคนพูดถึงเรื่องวิวัฒนาการของวาฬเหมือนกัน เห็นว่ามาจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบกเหรอคะ
วาฬเนี่ยอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบกตัวเล็กๆหน่อย ลักษณะคล้ายๆ กวาง แม้จะไม่ได้เหมือนฮิปโปโดยตรงนะครับ แต่ที่น่าสนใจคือ โครงสร้างกระดูกขากับความหนาแน่นของกระดูกที่คล้ายกัน ซึ่งคุณสมบัตินี้มันช่วยให้เอ่อมีภาวะการลอยตัวติดลบ หรือพูดง่ายๆ คือช่วยถ่วงน้ำหนักให้จมทำให้มันเดินหากินตามพื้นแม่น้ำหรือทะเลสาบได้ ในช่วงแรกๆที่เริ่มปรับตัวลงน้ำก่อนจะกลายเป็นสัตว์ทะเลเต็มตัวแบบทุกวันนี้
โห ไม่ใช่แค่ดำน้ำลึกอย่างเดียวนะคะ ได้ยินมาว่ามันกลั้นหายใจได้นานมากๆด้วย จริงไหมคะ
จริงครับ วาฬสเปิร์มเนี่ยสามารถกลั้นหายใจใต้น้ำได้นานถึง แปดสิบ นาทีเลยนะครับ
แปดสิบ นาที โอ้โห นานมากจริง ๆ ค่ะ คนเรานี่แค่นาทีสองนาทีก็ไม่ไหวแล้ว
ครับ ความสามารถนี้น่าทึ่งจริง
ค่ะ แล้วกลับมาที่ตอนที่ อาร์ โอ วี เจอกับวาฬนะคะ มีใครพอจะเดาได้ไหมคะว่า ตอนนั้นวาฬมันรู้สึกยังไง หรือคิดอะไรอยู่
ๆ เป็นคำถามที่ดีครับ ในกระทู้ก็มีการคาดเดากันไปต่างๆ นานาเลย บางก็ว่าวาฬอาจจะแค่เอ่อสงสัยหรืออยากรู้อยากเห็นเฉยๆว่าไอ้วัตถุแปลกๆ ที่มีแสงจ้าๆนี่คืออะไร คือจู่ๆก็โผล่มาในโลกมืดๆของมัน ปกติความลึกขนาดนั้นมันมืดสนิทเลยนะครับ การเจอแสงจาก อาร์ โอ วี อาจจะทำให้มันเอ่อสับสน หรือว่าสนใจเป็นพิเศษก็ได้ครับ เหมือนมีอะไรแปลกปลอมเข้ามาในบ้าน
คงเป็นการเผชิญหน้าที่น่าตื่นเต้นสำหรับทั้งสองฝ่ายเลยนะคะเนี่ย
ครับผม สิ่งที่ได้จากการคุยกันในกระทู้นี้ ผมว่ามันทำให้เราเห็นภาพความสามารถอันน่าทึ่งของวาฬสเปิร์มชัดเจนขึ้นเยอะเลย ทั้งเรื่องดำน้ำลึก กลั้นหายใจนาน การล่าเหยื่ออย่างหมึกยักษ์ในความมืด แล้วก็ได้รู้ที่มาชื่อคาชาลอตด้วย
ใช่เลยค่ะ มันยิ่งตอกย้ำเลยนะคะว่า ถึงเราจะมีเทคโนโลยีอย่าง อาร์ โอ วี เข้าไปสำรวจแล้วเนี่ย โลกใต้ทะเลลึกก็ยังคงมีความลับ มีสิ่งมีชีวิตที่น่าอัศจรรย์รออยู่ แล้วการปรับตัวของพวกมันนี่ก็เหนือความคาดหมายจริง ๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า ในความลึกที่ยิ่งกว่า สามพัน เมตรลงไปอีก ที่ที่เรายังไปไม่ถึงเนี่ย มันยังมีสิ่งมีชีวิตแบบไหนซ่อนอยู่อีกบ้าง แล้วพวกมันปรับตัวเพื่ออยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่สุดขั้วแบบนั้นได้ยังไงกันนะ